สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันตอนค่ำนะครับเนาะ สำหรับตอนกลางวันพ่อน้อยก็บ่ว่างนะครับเนาะไปทำงานเพิ่งจะกลับมา ก็มานำลงให้ FC ได้รับชมเลย หลัก 10หลักหน่วยบน สำหรับคลิปนี้ที่เป็นทางด้าน หลักหน่วยบนที่ FC กำลังรอติดตามชมนะครับเนาะ ว่าที่ส้นได้คือจังหวัดที่ผ่านมาบ่นะครับเนาะสำหรับ หลักหน่วยบนชุดนี้ก็ที่เป็น สูตรเก่าทั้งหมดนะครับเนาะเป็นสูตรเก่าทั้งหมดของงวดที่ผ่านมาที่ ชนได้5กับ6แล้วเนาะผมก็ฟันไปที่เลข6สำหรับงวดนี้เราก็จะมาติดตามรับชมว่า สูตรเก่าทั้งหมดนี้ที่ส้นกันได้ตัวใดนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็จะมาเบิ่งสูตรแรกของเรานะครับสำหรับสูตรแรกสูตรนี้ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา เข้าเต็มๆเลยนะครับเนาะ สำหรับทางด้านหลักหน่วยเข้า แทบ ทุกสูตรเลยนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเข้าทุกสูตรเลย สำหรับทางด้าน หลักหน่วย เข้าแทบทุกสูตรนะครับเนาะ มีบางสูตรก็อาจจะหลุดไปหนึ่งสูตรแต่ผมก็พักงานไปแล้วนะครับเนาะเอาแค่สูตรที่เข้าเท่านั้นมาให้ FC ได้รับชมเพราะว่างวดที่ผ่านมา ลงไป6สูตรก็ ผ่าน5สูตรนะครับเนาะ เฮาเบิ่งสูตรแรกกันเลยที่เดินดีนะครับหลังจาก เขาก็มีการเข้าบ้างหลุดบ้างหลุดไป2งวด ก็มีเข้าหลุดแต่ว่าหลังมาที่หลุดก็เดินดีเนี่ยเดินดีต่อเนื่องเลยเนาะ งวดที่ผ่านมาออกไปที่906นะครับ เลขออกไปที่906ท้ายคลิปตอนกลางคืนอาจจะมีเงานิดๆเนาะ FC ก็พอเห็นตัวเลขอยู่เนาะ นี่ครับ งวดที่ผ่านมาก็ นำลง นะครับ นำลงช่องไปนะครับ ก็เข้าไปที่เลข6นี่ครับ งวดที่ผ่านมากับผ่านนะครับผ่านตัว มาที่เลข6นี่ครับ เข้าเต็มๆงวดที่ผ่านมาหลักหน่วยแต่ว่าหลัก10ก็เข้ากันเพียงแต่ว่าผม ดึงดับ เห็นดับดีกว่าเด่นนะครับเนาะก็เลย บ่มีโชค งวดนี้เข้ามาเอาไหม พ่อน้อยก็คาดว่างวดนี้ก็น่าจะมีเฮแล้วเนาะน่าจะมีเฮอยู่ถ้าเขา ถ้าเขาไม่ล็อกหนีนะครับเนาะ แต่ว่าตัวเลขก็อาจจะชนกันเยอะนะครับเนาะ แต่ว่าเฮาก็ทำไปตามสูตรเก่าที่เฮา เฮ็ดมานะครับเนาะ ว่าที่ได้ ตัวใด FC ก็น่าจะพอใจนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าแบบนี้เลยนะครับ เฮามาเบิ่งงวดใหม่ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 สำหรับสูตรนี้ 9 บวก 8 9 บวก 8 เป็น 17 ได้ 7 7 บวก 7 7 2 14 ได้ 4 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 5 เป็น 10 ก็จะได้ 0 เป็นตัวแรก ครับ พอได้ 0 แล้วก็นับเรียงไป 0 แล้วก็ 1 นะครับ พอได้ 1 แล้วก็มาบวก 2 ค่า x นะครับเนาะ ก็จะได้ 3 นี่ครับ ได้เลข 3 เลข 4 เลข 5 นี่ครับ ก็ได้ 0 1 3 4 5 นะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะก็บ่มีผู้ใด รู้นะครับเนาะเฮาสิมาเบิ่งในสูตรที่ 2 กันต่อนะครับ สูตรที่ 2 ก็เดินดีขึ้นกันนะครับ ทางด้านหลักหน่วยบน สำหรับงวดนี้ก็เป็นสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวด ที่ผ่านมาทั้งเบิดทุกสูตรนะครับเนาะ มาให้ FC ได้รับชมต่อเนื่องเลยสูตรเก่านะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ นะครับ สูตรนี้ก็เข้าคือกันนะครับ 906 นะครับ 906 เข้าไปที่เลข 6 นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ ลงช่องไป 2 งวดนะครับ ก็เดินทั้ง 2 งวดเลยนะครับ เดินทั้ง 2 งวดเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตร 6 ตัวนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร 6 ตัว ถือว่าเดินดี นะครับ ก็เดินระยะ 17 งวดยังบ่หลุดเลยนะครับ 17 งวดยังบ่หลุดสำหรับสูตรนี้นะครับ เฮาสิมาเบิ่ง งวดใหม่ ว่าสิได้ตัวใดนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณสูตรนี้ก็ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบนบวกหลักร้อยเลขหมุน ครั้งที่ 1 แล้วก็บวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่ 3 บวก 2 คงที่นะครับ วิธีคำนวณผมก็ เขียนเอาไว้แล้วนะครับ เขียนเอาไว้แล้ว 6 บวก 6 เป็น 12 ก็จะได้ 2 2 บวก 9 9 บวก 2 เป็น 11 ได้ 1 1 บวก 2 เท่ากับ 3 สำหรับสูตรนี้ จะได้เลข 3 ได้เหมือนงวดนี้เลยนะครับ ได้เลข 3 เป็นตัวแรก ได้3 3ไปบวก2ครับ3ไปบวก2ก็เป็น5ครับได้5ได้คืองวดนี้เลยนะครับ5 5แล้วก็ได้6นี่ครับ พอได้6แล้วก็บวก2นะครับ6ไปบวก2 6ไปบวก2เป็น8ได้8 9 0นี่ครับ ได้3 5 6 8 9 0สำหรับสูตรหลักหน่วยบนของเรานะครับสูตรเก่าทั้งเบิดเลยงวดนี้ จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ FC เฮาสิมาตาม สูตรที่3กันอีกนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตร เพิ่งลงในงวดที่ผ่านมาคือกันนะครับสูตรระยะสั้นก็เดินดีนะครับ เดินมาแค่4งวดนะครับงวดที่5ก็เดินต่อนี่ครับสำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตร4ตัวนะครับ สูตร4ตัวระยะสั้นนะครับเดินดีนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็ ออกไปที่906นี่ครับ ก็ เข้าไปที่เลข6นี่ครับเป็นงวด ที่หาเลยนี่ครับ เป็นงวดที่หาเลยลงช่องเป็นครั้งแรกนี่ครับ เข้าไปที่เลขทางด้าน เลข6นี่ครับ ทางด้านเลข6ครับสำหรับสูตรระยะสั้นของเราก็เดินดีกำลังเดินดีนี่ครับ บางสูตรก็บ่ต้องสถิติยาวนะครับเนาะสถิติสั้นๆก็เดินเพราะว่าเราก็สังเกตเบิ่งว่าแต่ละสูตรเขาอาจจะ ชนเลขเด่นนะครับเนาะ ความน่าจะเป็นนะครับเนาะ เอามาเบิ่งงวดใหม่กัน เดี๋ยวผมก็ลืมนะครับเนาะผมก็ลืมบอกวิธีคำนวณ สูตรแรกนะครับสูตรแรกแล้ว FC แต่ว่าเอาสูตรแรกคือบ่บอกวิธีคำนวณนะครับเนาะ เดี๋ยวผมลืมขอโทษขออภัย FC นะครับเนาะ เบอร์ไปนิดนึง สำหรับอันนี้คือสูตรแรกนะครับเนาะสูตรแรกวิธีคำนวณ ใช้หลักแสนของรางวัลที่1บวก หลักหมื่นของรางวัลที่1บวก หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่4นะครับสำหรับสูตรแรกที่ผมเอาลงให้ รับชมนี่ครับที่ได้0 1 3 4 5นะครับ FC ผมก็ลืมนะครับเนาะ FC โอเคนะครับเนาะเอามาเบิ่งสูตรที่3กันต่อครับมัน เบิ่งที่สูตรที่3นะครับ สำหรับสูตรนี้ มาเบิ่งวิธีคำนวณกับว่ายากนะครับง่ายๆก็คือเฮานำ เลขหมุนครั้งที่4มาบวกกันทั้ง3หลักเลยนะครับหลักร้อย บวกหลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับ ทั้ง3หลักเลยแล้วก็มาบวกเลข1คงที่นะครับ วิธีคำนวณนะครับเนาะผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักเลขหมุนครั้งที่4ทั้ง3หลักเลยนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็มาบวก1คงที่นะครับ มาบวกกันเลย5บวก5เป็น10 10 บวก1เป็น11ได้1 1บวก1เป็น2ได้ตัวเก่าครับงวดนี้ได้ตัวเก่านะครับเนาะ งวดนี้จะได้ตัวเก่าตัวเดิม สำหรับสูตรระยะสั้นสูตรนี้ ได้ไปที่2 3 5แล้วก็6ตรงเลข3นี่บวก2นี่ครับ บวกค่าที่2ค่า x นี่ครับ ได้5และ6นี่ครับ FC เอามาเบิ่งสูตร ต่ออีกนี่ครับ สูตรเก่าของเราสูตรที่5สูตรที่5ที่ผ่านจากงวดที่แล้วนี่ครับที่ผ่านจากงวดที่แล้วมานะครับ สูตรนี้ก็เพิ่งจะนำลงช่องเป็นสูตรใหม่ขึ้นกัน นำลงช่องในงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา เลขก็ออกไปที่906นะครับ906 FC ก็ค่อยลุ้นไปนำกันนู้นละงวดนี้ว่า หลักหน่วยของเราจะแม่นคืองวดที่ผ่านมาบ่นะครับเนาะ ก็เข้าไปที่เลข6นี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับเนาะชนถือว่าโอเคแม่นเลขเด่นก็แม่นนะครับเนาะ นี่ครับ ทาสีให้เรียบร้อยนะครับจะได้เห็นชัดเจนว่า สูตรของเราเดินเข้าตรงใดนะครับเนาะ นี่ครับจะได้เห็นชัดเจน นี่ครับ วิธีคำนวณเราสิมาเบิ่ง วิธีคำนวณสูตรนี้นะครับเนาะ วิธีคำนวณ สำหรับสูตรนี้เราก็สิใส่ เลข หลักสิบเลขหมุนครั้งที่3นี่ครับหลักสิบเลขหมุนครั้งที่3หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่3มาบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่4นี่ครับ3ตำแหน่งนะครับ เฮามาเบิ่งวิธี เฮามาเบิ่งตัวคำนวณนะครับผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ9บวก7เป็น16ได้6 6บวก5เป็น11ได้1สูตรนี้ได้ไปที่เลข1ได้ไปที่เลข1 1 1บวก2 1บวก2นี่ครับค่า x ตรงนี้นี่ครับ ค่า x ที่2ตรงนี้1บวก2เท่ากับ3เท่ากับ3พอได้3ก็เดินแต้มไปเลย3แล้วก็เป็น4นี่ครับ3แล้วก็เป็น4โอเคนะครับสูตร ของเฮากะเดินดีนะครับเฮาสิมาเบิ่งสูตรที่5กันต่อนะครับสูตร2ตัวนะครับสูตร2ตัวมา1ตัว สำหรับ งวดที่ผ่านมาก็เดินดีนะครับออกไปที่นี่ครับ 906 นะครับ 906 ก็เข้านะครับ ก็เข้าเหมือนกัน สองตัวมาหนึ่งตัว ถือว่าเดินดี งวดที่ผ่านมานะครับ เข้าไปที่เลข 6 คือกันนะครับ ทีนี้เราจะมาเบิ่งงวดใหม่นะครับเนาะ ว่าสิได้ตัวใด สองตัวมาหนึ่งตัว หลักหน่วยนะครับ วิธีคำนวณสูตรนี้ เราสิใส่หลักร้อยบนบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองบวกสองคงที่นะครับ วิธีคำนวณก็เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 9 บวก 8 เท่ากับ 17 จะได้ 7 7 บวก 2 7 บวก 2 จะได้ 9 ครับ เป็น 9 งวดนี้ได้ไปที่ 9 0 9 และ 0 สำหรับหลักหน่วยตรงนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งแต่ละสูตรที่เราได้นำลงไปครบแล้ว ทั้งเบิดห้าสูตรนะครับ ทั้งหมดห้าสูตร ผมก็ได้เขียนเอารวบรวมไว้ในใบนี้แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอเขียนตรงนี้ใหม่นะครับเนาะ เพราะว่ามันอาจจะมั่วไปนิดนึงตรงนี้ ได้สูตรนี้ได้ 1 3 4 นะครับเนาะ เดี๋ยวผมขาตรงนี้ถิ่ม ขาตรงนี้ถิ่มเลย มาเขียนตรงนี้นะครับเนาะ 1 3 4 นะครับ เพราะว่าสูตรนี้มันมีค่า x ตรงที่บวก 2 ตรงนี้ ก็เลยได้ 1 3 4 นะครับ เราจะมาเบิ่งตัวชนหลักหน่วยของเรา งวดนี้ว่าจะได้ตัวใดนะครับเนาะ เราจะมาเบิ่งตัวที่ชนหลายที่สุดก็คือเลข 3 นะครับ ตัวที่ชนเยอะที่สุดก็คือเลข 3 นะครับ เลข 3 หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร สี่สูตรนี่ครับ สำหรับทางด้านเลข 3 ชนไปที่สี่สูตร สำหรับหลักหน่วยล่างของเรา ตัวที่เด่นสุดทางด้าน สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับเนาะ เด่นสุดหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนของเราก็คือ ได้ไปที่เลข 3 ชนกัน นี่ครับ ถือว่าเด่นมาก เดี๋ยวตัวรอง ผมเอาตัวรองให้ ตัวรองก็คือ จะมีชนสามสูตรนะครับเนาะ ตัวรองจะมีชนสามสูตร ก็จะเป็นเลข 5 นะครับ เลข 5 มีหนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร เลข 5 ชนที่สามสูตร เลข 0 อีกนะครับ เลข 0 หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร เลข 0 ชนไปที่สามสูตร สรุปแล้วหลักหน่วยบนของเฮาอาจจะมีสำรองชนสามสูตรนะครับเนาะ ก็สำรองไปที่ 5 และ 0 นี่ครับ ตัวที่ความน่าจะเป็นที่เด่นสุดทางด้านหลักหน่วยนะครับ ให้เด่นไปที่เลข 3 นะครับ เด่นไปที่เลข 3 เด่นสุดนะครับ FC อาจจะชอบตัวใด อันนี้ก็ FC ซอยพิจารณาเอาเองนะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อ จะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆ ให้ FC ได้รับชม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณย้อนหลังตามสถิติเท่านั้น บ่สามารถการันตีว่างวดที่แล้วเดินดี งวดหน้าจะเดินต่อหรือไม่ อันนี้ก็บ่รู้บ่ทราบนะครับเนาะ ทำไปตามสูตรเท่านั้น ถ้าผู้ใดชอบตัวใดก็นำไปพิจารณา ผู้ใดบ่ชอบก็ผ่าน เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ เพราะว่าก็บ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ FC ชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ให้เด่นสุดทางด้านหลักหน่วยบนก็คือเลข 3 ตัวเดียว รอง 5 และ 0 นะครับเนาะ FC เก็บไว้ไปพิจารณานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ